ทำไมการทำให้จิตใจว่างเปล่าจึงเป็นเรื่องยาก คุณเคยพยายามทำสมองให้โล่งโดยไม่ต้องคิดอะไรไหม ในความเป็นจริงแล้วมันยากมาก เพราะเรามักจะคิดถึงบางเรื่องเสมอ เมื่อเราต้องการทำจิตใจให้ว่างเปล่า มักจะเป็นเพราะเรากำลังเครียด วิตกกังวล คิดโน่นคิดนี่มามากเกินไปแล้ว แต่ปัญหาคือว่า ธรรมชาติมักจะเกลียดความว่างเปล่า หรือพูดอีกอย่างหนึ่งคือ สมองของคุณต้องการอะไรสักอย่างมาเติมเต็มเสมอ คำถามคือ อะไรล่ะ ที่จะมาเติมเต็มความคิดของคุณ พระคัมภีร์สั่งไว้ชัดเจนมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า สุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลาย ขอจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้คือ สิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญ รวมทั้งถ้ามีสิ่งใดที่ยอดเยี่ยม สิ่งใดที่น่ายกย่อง ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อแปด ดังนั้นการจะทำให้ความคิดแง่ลบ หรือความคิดที่ฉุดรั้งคุณออกไปจากใจของคุณได้ คุณต้องให้อาหารใจของคุณด้วยความคิดรูปแบบอื่น เป็นความคิดที่สอดคล้องกับพระคำของพระเจ้า ที่ได้รับการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ จอยซ์เมเยอร์บอกว่า เมื่อคุณคิดบางสิ่งบางอย่างที่ดี จะไม่มีพื้นที่ว่างให้ความคิดแง่ลบเข้ามาในใจของคุณได้ ดังนั้น ฉันขอหนุนใจคุณที่จะวางความคิดและใจของคุณไว้ที่พระสัญญาของพระเจ้า และน้ำพระทัยของพระองค์สำหรับชีวิตของคุณ ขอให้หูของคุณไวต่อเสียงของพระองค์ และพร้อมจะรับพระคำของพระองค์ในทุกเช้าวันใหม่ ขอให้คุณให้อาหารความคิดของคุณอย่างนี้ คือด้วยการพูดว่า ใช่ ทุกอย่างเป็นไปได้ในพระเยซูคริสต์ วันนี้จะเป็นวันแห่งชัยชนะ และวันนี้พระเจ้าทรงอยู่ข้างฉันและอยู่กับฉัน ดูสองพงศาวดารบทที่สามสิบสองข้อแปด สดุดีบทที่สี่สิบหกข้อสิบเอ็ด คุณคือการอัศจรรย์